สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินเสาวรสกันนะคะ นี่เสาวรสลูกสดๆเลยค่ะ กินกับพริกเกลือนี่คือพริกเกลือของเรา ก่อนอื่นเรามาผ่าสับปะรดออกเป็น สองซีกก่อนนะคะ นี่เราจะกินสองลูกค่ะ ครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ ผ่าครึ่งไปเลย อ้าวมีดไม่เข้าขอไปเปลี่ยนมีดก่อน กลับมาแล้วค่ะ เปลี่ยนมีดมาแล้วค่ะ ดวงใหญ่กว่าเดิม นี่ก่อนอื่นแล้วก็ผ่าเสาวรสเป็นสองซีก นี่ผ่าครึ่งไปเลย นี่นะคะ เสาวรสของเรา โชว์ก่อนโชว์ก่อนจึ๊บ ท่าดี มีน้ำหยด นี่คือเสาวรสของเราค่ะ นี่แล้วเราก็ คว้านก่อนนะคะให้เม็ดมันหลุดออกจากเปลือกข้างนี้ อันนี้ แคะแคะแคะให้เขาหลุดออกจากเปลือกนะคะอุ้ยน้ำ อย่างนี้เลยค่ะ น้องน้องก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ ใส่พริกเกลือลงไป แบบนี้ หกใส่โต๊ะ นี่เลยค่ะ กินเลย อุ้ยตายน้ำลายไหล อืม ออกไม่หมด แล้วเขาจะแบบเปรี้ยวอมหวานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบ ของเปรี้ยว อืม สะใจมากเลยค่ะ เอาเลยกัน เห็นไหมอะ คำหนึ่งได้ไหม แซ่บมาก นี่ค่ะ นี่อันนี้น้อยเดี๋ยวเราจะรวม ให้เป็นลูกเดียว เดียว นะคะ รวมใส่นี่เลย อืม แล้วทีนี้ก็ เกลือโรยเกลือโรยจ้า แล้วก็ คนค่ะ คนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ อืม อืม เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานหน่อยๆค่ะ กินกับพริกเกลือคือแบบ อร่อยมาก ไทย อืม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย